วิธีการตีฟองนมให้เนียนนุ่มนะครับ ด้วยอุปกรณ์เพียงไม่กี่อย่างนะครับผม ประกอบด้วย pitcher สแตนเลส เครื่องตีฟองนมที่มีความแรงพอประมาณและนมสดนะครับ pitcher สแตนเลสเราต้องแช่เย็นนะครับ หรือแช่ในถังน้ำแข็งก็ได้ นำนมสดที่แช่เย็นเช่นกันนะครับ เทลงไปใน pitcher สแตนเลสที่แช่เย็น นมสดแนะนำเป็นเมจิฝาสีน้ำเงินนะครับ นำเครื่องตีฟองนม ตีนมที่อยู่ใน pitcher ที่แช่เย็นนะครับ ประมาณ สิบถึงสิบห้า วินาทีนะครับ คุณจะได้ฟองนมที่เนียนนุ่ม แค่นี้ง่ายๆนะครับ คุณก็จะได้ฟองนมที่เนียนนุ่มแล้วนะครับ สำคัญหลักๆของการทำฟองนมนะครับ คือคุณต้องมี pitcher ที่ผ่านการแช่เย็นนะครับ แล้วก็นมสดที่มีความเย็นนะครับ รวมถึงเครื่องตีฟองนมที่มีความแรงพอประมาณ และคุณจะได้นมฟองนมนะครับที่เนียนนุ่มอย่างที่คุณต้องการ สำหรับทำใส่ในชากาแฟทำให้เครื่องดื่มคุณสวยงามนะครับ